สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าหนึ่งหักสองเฮาวันนี้พาลูกมากินตำกุ้งสะดุ้งขนมจีนกุ้งลวกพี่น้อง
กุ้งสะดุ้ง
ลูกจากซ่อง
เลมอนเลมี่ Channel จ้าห่างหายไปโดน
จ้า เออ
โดนโดน
เออโดนหลายโดนหรือโดน
โดน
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 โอเคผักก็เต็มสวนแล้วลูกเนาะ
จ้า
ผักขจร
จอนจอน
ผักชี อันยังหือมะละ
มะละขี้นก
มะละขี้นกไปจวดพี่น้องก่อนสิกินก็กดติดตามกดไลค์
จวด กดแชร์กด
กดแชร์ให้ในเด้อจ้า
subscribe
อืมให้ใน
ให้ซ่องหนึ่งหักสองเฮา
กับช่องเลมอนเลมี่ในเด้อจ้า
จวดจะจวด
จวดอ้าวกินอืมคือสิเป็นตังเดืองลูกเนาะมือกระหลังได้พี่น้องจ้าโอ้ย
ชิมเบิงแน่
ซิมเบิ่งแหน่มาแม่อ้ายแม่นบ่เขาลูกมันเขาแทนมาเนี่ย
ชิมเบิงแน่มือเดียวเอา
อืม
ชิมเบิงแน่
อืมชิมเลย
เอามือได้บ่
กุ้งยั่วๆจ้ะ
ได้ อืมแซ่บนะลูก
สังเกตดูการกินผักนะคะพี่น้องผักยอด
แมงบงกำลังสิลงจ้ะ
จ้าแมงบงจ้าอันนี้กุ้งนะจ้า
อืม
โชว์แต่มือเด้อจ้าพี่น้อง
อืมอืม
อืมไอ้ผัดลำบ่
อืม
อืมแซ่บ
เป็นไง แม่นบ่
ปกติมันจะตำมันจะพอตำสุกกินแซ่บแซ่บ
แซ่บบ่ลูก
แซ่บ
ยอดผักแมงบงกินแต่ยอดผักนะคะพี่น้อง
ได้เรื่องเนาะ
อืม
แซ่บหลาย
บกพริกมะนาวบ่
ซูมื้อบ่นับซูมื้อกินผู้เดียวพี่น้องจ้า
แย่งกันกินมันจังแซ่บ
อืม
มื้อนี้ขอโชว์มือเด้อจ้าพี่น้อง
มื้อนี้วันแห่งความรักพ่อแม่ลูกหลานผู้หลานงอนพี่น้องจ้าหน่วยเพิ่นเขากองหน้าเพิ่นงอนเพิ่นอายุยังน้อยอยู่
ใส่ซ้อนบ่แซ่บจ้ะ
อืมแม่นอยู่
มันต้องจังสิละบ้านๆ
อืมลูกเนาะเฮ็ดแต่บ่มีน้ำมันลูกเนาะ
มัน
มือเด้อจ้ามือเด้อจ้า
มะละขี้นก
อืม
มือเด้อจ้า
ขมอำลำ
อืมอืม มามาอีกมาไม่ได้ข้างหลังไปนะ มาเร็วนั่งเร็วอยากกินไปแล้วนั่งนั่งยังไง อืม
เนี่ย
อืม อืม ให้ของน้ำเนี่ยละอืม อืมอืม
สวัสดีจ้าพี่น้องม่อนม่อนสวัสดีก่อนสวัสดีจ้า
พี่น้องจ๋าบอกกันนะลูก
บอกก่อน
พี่น้องจ๋า
หอแห้งสวัสดีจ้าพี่น้องจ๋าคุณนำกล่องคุณ
สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า
ส่องยังนั่นน่ะ
ฝากช่อง
ช่างแวมอนเลมีชาแนล
กับช่อง
อืม
หนึ่งฮักสองเฮา
อืม
ฝากกด
ไลค์
กด
อืม
แชร์กด subscribe
อืม
ด้วยนะคะ
ให้
ด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะยัง
นั่นล่ะ
อัปปะอัปปะอัป้
โอ ผัก
ปะอัป
ผักก็แซ่บ
โอ้แซ่บแม่
เดี๋ยวต่อด้วยหมูกระทะนะเด้อพี่น้อง หมูกระทะรออยู่นอกจออยู่เด้อพี่น้อง
พี่กดสองจ้ะ
เฮ้ย
เมื่อนี้ปอบลงเด้อพี่น้องเด้อ
บังคับเขา
ว้า วว้าวว้าว
เขาเขาน้ำน้ำพี่น้อง
ว้าวว้าวว้าว
กินผู้เดียวหลายมือหลาย
ว้าว
ลูกถึงมากินหมูกระทะน้ำ ได้ตำสมรัดเขา อย่างเขาเขาคลิปน้ำไหม แม่มันบอกเขาจะเถื่อ
เพราะเขาดอกแย่ง
อืม
แซ่บ ช่วงนี้ลงสีกำลัง มอนจ้ะ
อืมอืม
พากัน จวดจวดเลย
อืม
มันผักมันอร่อยอะ ที่เขาบอกให้จับไว้ใช่ไหมคุณ
อืม เอาไปแช่แข็งพิษไว้
ใช่ไหมกรอบเลยอะฟื้นมาเลยเนี่ย
น้องจ๋า
มันไม่ได้มาโซฟาไป
อืม
ไม่ได้มาโซฟาไป
อืม
ตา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 
อืมพอใจแล้วมัน
เขากอง
อยากเขาบอกน้ำนึงว่ะ พ่อมีแห้งมีแห้งเลยพี่น้องจ้าไปแล้วบัด
แม่บอกว่าเอาดิบอีพ่อบอกว่าขอสะดุ้ง
สะดุ้งสะดุ้ง
เผ็ด
อืม ครั้งแรกรอบรอบหลายเดือน
บอก
อืมเบิดอยู่
แซ่บเนาะ
อืม
กินผู้เดียวก็กินหลายคนเนาะ
มามา อืม ให้ลูกกุ้งเอาเลย
มันนี่น้ำหนูนะอย่าลืมลูก น้ำหนูมีหนังยางนะ
อืม
โอ้ยยายยังกินอร่อยเนาะ
อร่อยเนาะ แซ่บบ่ลูก
แซ่บ
นั่นแล้ว
ม่อนอย่าแอบเขียนอะไรของป้านะคะ อย่าอย่ายุ่งเอกสารป้า
ค่ะจะแล้ว เอาพี่น้องบ่พริกบ่พอ
สุดยอด
อืม
ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด
อืม เรื่อง อืม
แต่งทรงผมหน่อย จะได้รอ แต่งทรงผมแต่ง
อืม
ยันบ่รอ
อืม ให้บลูก
แซ่บ ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด
เป็นนาเข้ากามาหาพอเลยให้แรงเนาะ สั่งลูกสั่งลูก
วันนี้วันนี้มีโซดากินอีกค่ะ
ไม่เบิด
หมดแล้วจ้ะ
ดูดูเอเชียทำหน้า
หมด
ฝากช่องลูก
บ่ท่านอิ่ม
เอาดูนี่ก่อน ฝากช่องเลมอนเลมี่ Channel ได้นะจ้ากับช่อง
หนึ่งหักสองเฮา
สำหรับมื้อนี้
ไปก่อนนะคะ
เอาสองคนไปกินหมูกระทะจอก่อนจ้าบ๊าย
จ้า
บ๊ายบายสวัสดีจ้า
บาย
ฝากกดไลค์กดติดตามในเด้อจ้าพี่น้องจ้า
อย่าลืมปักตะไคร้สองสองโอ้ยบ่เป็นสองสองจ้า
<laughs> โอเคค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย